มาลองใช้รองพื้นในเซเว่นคำเคลมเขาคือแบบซองดำเป็นอะไรที่แบบว่าดังมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเขาทำแบบดีมากกว่าเดิมคูณสอง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้เจอกับฟ้าหน้าสดนะคะ เพราะว่าวันนี้ฟ้าจะมาลองใช้รองพื้นในเซเว่นนะคะ บอกได้เลยว่าคำเคลมเขาคือแบบน่าลองใช้มากๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาลองใช้ทุกคนได้ดูนะคะว่ามันดีสมกับคำเคลมหรือเปล่านะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยจ้า อันนี้นะคะเป็น MAMI Makeup Pro Studio Full Cover Filter Foundation นั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าชื่อยาวมากแม่ แต่ว่าคืออะไร เจ้าตัวนี้นะคะเขาเป็นรองพื้นของแบรนด์ NAMI ซึ่งรองพื้นของแบรนด์ NAMI อ่ะซองดำเป็นอะไรที่แบบว่าดังมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเขาทำแบบดีมากกว่าเดิมคูณสอง จริงๆแล้วฟ้าเคยใช้รองพื้นของแบรนด์ NAMI ซองดำอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นรองพื้นตัวใหม่นะคะ ที่ฟ้าอยากจะลองใช้ดูว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เขาบอกว่าเป็นรองพื้นหน้าแน่น ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเขาช่วยในเรื่องของปกปิดจุดบกพร่องบนใบหน้านะคะ ใครนะคะที่มีแบบรอยซากอารยธรรมแบบนี้เลย นี่แบบรอยสิวรอยดำรอยแดงจากสิวก็สามารถปกปิดได้เนียนกริบเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะเจ้าตัวนี้เขาสามารถกันน้ำกันเหงื่อคุมมันหน้าไม่ drop ระหว่างวันด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เท่าที่ฟ้าอ่านมาคือเขาบอกว่าเป็นรองพื้นที่ปกปิดอันดับหนึ่งเลย NAMI ซองนี้นะคะเขาบอกว่าเป็น foundation ที่ผสมแป้งรองพื้นในตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีสารบำรุงหน้าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฮยาวิซีหรือวิตามิน บี สาม และยังมีสารป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สองบวกกันรังสีทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี ด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าน่าลองใช้มากๆเลยเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนฟ้าอาจจะไม่ได้ใช้แบบว่าทดสอบการคุมมันทุกคนได้ดู แต่ว่าฟ้าจะมาทดสอบนะคะ ในเรื่องของการปกปิดร่องรอยซากอารยธรรมนะคะ นี่เลยจะบอกว่าตอนนี้ฟ้ากำลังสิวขึ้นเลย ตรงจมูกสิวกำลังขึ้นเลยนะคะ แล้วก็รอยแดงแล้วก็รอยสิวตรงนี้เต็มเลยคือสิวขึ้นเยอะมาก เพราะว่าฟ้าใส่แมสใช่ไหมทุกคนสิวมันก็เลยแบบเออขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือหน้าพังมากแม่ดู เรามาดูเนื้อรองพื้นกันดีกว่าว่าเป็นอะไรยังไงเนื้อเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็นเนื้ออันนี้โทนเหลืองเนาะ นี่เลยเนื้อจะปาดที่หน้าทุกคนได้ดูนะคะว่า เป็นอะไรยังไง นี่เลยนี่คือปาดที่หน้านะคะ วันนี้นะฟ้าจะลงรองพื้นทั้งหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาใช้คู่กับฟองน้ำรูปไข่เนาะ เอาละทุกคนเรามาเริ่มลองใช้รองพื้นกันดีกว่า วันนี้ฟ้าจะมาทดสอบดูนะคะว่าเขาจะปกปิดได้จริงหรือเปล่า ซึ่งเนื้อเขามันคล้ายๆกับตัวซองดำมากๆเลยนะ มีความแบบเหลวๆแบบไม่ได้ครีมจ๋าแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นกึ่งน้ำขนาดนั้นนะทุกคน ก็เลยแบบเออมันแบบมีความคล้ายๆกันนะอ่ะทุกคนพอฟ้าทารองพื้นทั่วหน้าฟ้าก็จะใช้ฟองน้ำนะคะในการเกลี่ยทั่วใบหน้าเลย ฟองน้ำอันนี้คือดีมากแบบโม่มากเลยทุกคนคือมันนิ่มเกินราคามาก ซื้อจากใน Shopee นะคะ ฟองน้ำอันนี้เป็นของแบรนด์ Pink Fat เนาะ พอชุบน้ำคือแบบพองมาก แล้วก็จะเกลี่ยแบบในทั่วใบหน้าเลยนะคะ จริงๆฟ้าว่ารองพื้นเจ้าซองนี้เขาสามารถลงด้วยมือก็ได้ ลงด้วยอะไรก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกสบายของเราเลยเนาะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ฟ้าก็เกลี่ยทั่วใบหน้าเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือแบบลงแบบเขาเรียกว่าไง ลงแบบไม่ได้หนาจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะคะ แล้วก็ลงด้วยฟองน้ำเนาะ ซึ่งผิวมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มันก็จะให้เป็นรูปแบบผิวๆเนาะเออ ถ้าใครแบบผิวหน้าดีแบบแค่ step เดียวเนี่ยก็จบเลย แต่อันเนี้ยคือแบบยังมีซากอารยธรรมตรงแก้มนิดหน่อยนะคะ นี่นี่นี่เห็นปะเดี๋ยวฟ้าจะมาลองปกปิดเพิ่มเติมดูนะคะ ว่ามันสามารถปกปิดได้อีกหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าพวกแบบว่าปกปิดจุดบกพร่องบนใบหน้าฟ้าจะใช้นิ้วนะคะในการเกลี่ยแทนฟองน้ำนะ เพราะฟองน้ำมันจะแบบว่าซับรองพื้นส่วนเกินไปได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นนิ้วก็จะได้ลุคที่แบบว่าเนียนกริบมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะอย่างเช่นใต้ตาจริงๆอ่ะใต้ตาประมาณนี้คือฟ้าชอบแล้วนะ เดี๋ยวฟ้าจะมาปกปิดเพิ่มให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่ามันสามารถปกปิดได้อีกนี่เลย ก็เป็นจุดๆนี้ก่อนนะคะ แล้วก็อ่ะรอยสิวหน่อย ซึ่งสิวและรอยสิวก็คือแบบหนักหน่วงกับหน้าฟ้ามากนะตอนนี้นะฮอร์โมนคือเหวี่ยงมากแม่แล้วคือแบบไม่ไหวจริงๆ <laughs> อ่ะล่ะทุกคนฟ้าจะมาเกลี่ยทุกคนได้ดูนะคะว่าเป็นอะไรยังไงเนาะอย่างเช่นใต้ตาเลย ใต้ตานั้นก็คือแบบสมบุกสมบันมาก นี่เลย เกลี่ยค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะทุกคนมันแบบไม่ได้เกลี่ยยากเลย เกลี่ยเสร็จก็คือกลืนไปกับผิวเลยอ่ะเออดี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 โหถ้าใช้นิ้วก็คือตึบเลยอ่ะบอกเลย ถ้าใครรู้สึกว่าเกลี่ยแล้วรองพื้นมันเยอะจนเกินไปฟ้าแนะนำให้ใช้ฟองน้ำนะคะ ซับเพิ่มนะ เพราะว่าฟองน้ำอ่ะมันจะช่วยซับรองพื้นส่วนเกินเราได้ด้วยนะ อย่างเช่นจมูกฟ้าฟ้าว่าฟ้าลงเยอะเกินไป <laughs> โกมันจะเป็นคราบนะคะ แล้วก็จะแบบเออค่อยๆกดๆเกลี่ยๆไปเนาะเอาตามที่แบบ เราสะดวกเลยจ้ะอ้าวแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็ปกปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วดูสิหน้าแบบดีขึ้นแบบดีขึ้นขึ้นมาทันทีเลยอะเห็นปะเดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้มาดู finish look finish ผิวนะคะ ว่าเป็นอะไรไงเนาะก็เป็นนึงนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่คือผิวหน้าหรือการแต่งหน้าวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คือก็จะเน้นแบบเบาๆนะคะ ไม่ได้ฟาดหนักขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าจะเน้นเป็นงานผิวนะคะ จะโชว์งานผิวไงอ่ะล่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะพูดสรุปโดยรวมเลยนะคะ หลังจากที่ฟ้าใช้เจ้าตัวนี้เสร็จเป็นอะไรยังไงเนาะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่าฟ้าไม่ได้จะมาทดสอบการคุมมันทุกคนได้ดู เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบสามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วนะคะ ฟ้าก็เลยคิดว่าเออทดสอบการปกปิดดีกว่าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือปัญหาผิวฟ้าก็ค่อนข้างที่จะแย่ลงนะ ในเรื่องของสิวก็กำลังจะบุกขึ้นมาแบบมันไม่โอเคเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็สามารถใช้รองพื้นปกปิดจุดบกพร่องบนใบหน้าเราได้นะคะเอาล่ะรองพื้นเจ้าตัวนี้เป็นรองพื้นของแบรนด์ NAMI นะคะขอบอกเลยว่ามันก็จะคล้ายๆกับสูตรเก่าแหละทุกคนฟ้าคิดว่างั้นนะเพราะว่ามันรู้สึกว่าเนื้อมันจะคล้ายๆกันแต่ว่าสิ่งที่ฟ้าเห็นในชัดก็คือเจ้าตัวเนี้ยมันเหมือนจะแบบ matte กว่าสูตรเก่าอันนี้คือพอลงเสร็จก็คือนี่ไม่ได้ลงแป้งมาแต่อย่างใดเลยก็คือจะลงรองพื้นเสร็จปัดแก้มทาปากอะไรเรียบร้อยก็เป็นประมาณนี้เลยนะก็คือผิว matte มากแม่ส่วนในเรื่องของเนื้อรองพื้นทุกคนเนื้อรองพื้นของเขามันไม่ได้แบบเหลวจนเกินไปแล้วก็แบบไม่ได้เป็นเนื้อครีมจนเกินไปมันจะมีความแบบเหมือนกึ่งกึ่งระหว่างครึ่งของครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะและพอเวลาฟอลงไปที่หน้าเสร็จปุ๊บใช่ป่ะทุกคนถ้าลงด้วยฟองน้ำมันก็จะแบบกินรองพื้นส่วนเกินเราไปได้ด้วยใช่ไหมคะแล้วงานผิวก็จะเป็นแบบผิวแบบเบาๆแต่ยังให้ความปกปิดเนาะแต่ถ้าสมมติเราแบบเฮ้ยอยากจะแบบปกปิดเพิ่มเติมแนะนำว่าให้ใช้นิ้วมือเรานะคะเกลี่ยเพิ่มเช่นสมมติเราอยากปกปิดใต้ตาเพิ่มเติมอีกใช้รองพื้นนะคะลงไปอีกทับหนึ่งนะคะแน่นอนว่ากระปกปิดไปก็จะแบบปึกมากยิ่งขึ้นนะคะในเรื่องของรูขุมขนค่ะทุกคนฟ้าว่ายังทำหน้าที่แบบยังไม่ค่อยได้ดีมากฟ้าเจอรองพื้นที่มันเบลอรูขุมขนได้แบบเนียนกริบโดยที่เราไม่ต้องใช้ primer เลยก็ก็เคยเจอนะแต่นี้ก็คือแบบให้เป็นงานปกปิดดีกว่าเนาะงานปกปิดงานแบบเนียนกริบดีกว่านะคะเอาล่ะทุกคนถ้าใครอยากลองใช้นะคะก็สามารถหาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะถือว่าผ่านเลยนะในเรื่องของงานผิวปกปิดงาน matte อะไรเงี้ยแบบแน่นอนเลยว่า NAMI คือชนะเลิศจ้าถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ภาพนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ